สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฉากหนึ่งในเรื่องพบกับโฉจือในลำธารนะครับ เป็นฉากที่เหยเยี่ยนกับเซียวเจียวเจอกันแบบเอ่อไม่ได้ตั้งใจ คือตอนนั้นเหยเยี่ยนกำลังอาบน้ำอยู่หลังก้อนหิน กลางคืนด้วยนะครับ จู่ๆเซียวเจียวก็เดินเข้ามา
ใช่ค่ะ เป็นฉากที่แบบค่อนข้างน่าอึดอัดนิดนึงเนาะ พอเหอเยี่ยนเห็นเขาก็ตกใจ รีบร้องห้ามเลย บอกว่าอย่าเข้ามานะ ตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่ เซียวเจียวเขาก็หยุดนะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นใคร มาทำอะไรตรงนี้ดึกดื่นดื่นดื่น
ครับ เหยเยี่ยนก็ต้องไวเลย อ้างว่าเป็นทหารเกณฑ์ใหม่ บอกว่า เอ่อ ตอนเย็นคนมันเยอะ เลยเผลอหลับไป ตื่นมาอ้าวดึกแล้ว เลยต้องมาอาบน้ำตอนนี้
อืม แต่ดูเหมือนเซียวเจียวจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ ถามย้ำอีกว่า แน่ใจหรอทำไมต้องมาอาบตอนนี้
เหยเยี่ยนก็เลย เหมือนตอบปนประชดนิดๆทำนองว่า ก็ตัวเองไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่นา ไม่มีห้องอาบน้ำส่วนตัวนี่ครับ ถ้ามีก็คงไม่ออกมาทนหนาวอาบน้ำในลำธารแบบนี้หรอก แล้วก็แกล้งถามกลับไปเลย ว่าแล้วท่านล่ะ เป็นใครมาทำอะไรตรงนี้
เซียวเจียไม่ตอบค่ะ เลี่ยงไปเลย แต่พูดเหมือนตำหนิกลับมาว่า ถ้ากลัวหนาวก็ไม่น่ามาเป็นทหารตั้งแต่แรกนะ
อ้าว โดนกลับซะงั้น เหยเยียงอะต้องบอกไปว่าที่มาเป็นทหารเนี่ย ก็เพราะมีเป้าหมายของตัวเองเหมือนกันนะ ไม่ใช่มาเล่น
พอโดนถามเรื่องเป้าหมายเท่านั้นล่ะค่ะ เหอเยี่ยนก็จงใจตอบแบบ จะว่าไงดี แบบที่ทหารธรรมดาทั่วไปคงคิดกันมั้งคะ คืออยากสร้างผลงาน อยากได้เลื่อนตำแหน่ง อยากมีเงินเยอะๆรวยๆ เหมือนเอ่อแม่ทัพฟุนหยุนอะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ใช่ที่เป็นเหมือนไอดอลของทหารหลายๆคน แล้วก็จะกลับบ้านไปสร้างบ้านหลังใหญ่
ค่ะ แล้วก็แต่งภรรยาสวยๆ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ใช้ชีวิตสบายๆ ไปเลยอะไรทำนองนั้น
ๆ ปรากฏว่าคำตอบแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เซียวเจียแบบเปลี่ยนสีหน้าเลย ดูเย็นชาขึ้นมาทันที แล้วก็พูดใส่หน้าเหยเยี่ยนคำเดียวเลย ไร้รสนิยม
ใช่ค่ะ คำจีนคือเอ้อสู่ เอ้อสู แล้วก็สะบัดแขนเสื้อเดินไปเลย ไม่สนใจเลยนะคะ ที่เหอเยี่ยนตะโกนตามหลังขอให้ช่วยหยิบเสื้อผ้าที่อยู่หลังหินให้หน่อย
โห ทิ้งกันไปดื้อเลยหลังจากเซียวจือไปแล้ว เหยเยี่ยวก็รีบๆอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินกลับที่พักไป
ค่ะ แต่ระหว่างทางกลับนี่แหละที่นางเริ่มคิดถึงผู้ชายที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ คือเซียวจุ๋ย
ครับในหัวเธอก็คิดว่า เออไม่ได้เจอกันนานมาก หลายปีเลย พอมาเจอชัดๆ คราวนี้ รู้สึกเลยว่าเซียวจุ๋ยดู หล่อขึ้น คมขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
จากเมื่อก่อนที่ยังพอมีแววแบบว่า ความเจ้าสำราญ ความเป็นวัยรุ่นอยู่บ้าง ตอนนี้คือ นิ่งมาก สุขุม เย็นชาเหมือนหยกดีๆ หรือดาบที่อยู่ในฝักเลยค่ะ ดูลึกขึ้นเยอะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ความเย็นชาก็ดูจะมากกว่าเดิมเยอะเหมือนกัน
มากค่ะ เหอเย่งก็นึกย้อนไปถึงเรื่องราวของเซียวจุ๋ย พ่อเขาคือเซียวจ้งอู่ เป็นแม่ทัพใหญ่ที่เก่งมาก กล้าหาญมาก แต่ก็เสียชีวิตในสนามรบ
คือโดนซุ่มโจมตีตอนที่รบกับพวกหนานหม่าน หรือชนเผ่าทางใต้นะครับ ตอนนั้นซิลเจียวอายุแค่ สิบหก เองนะครับ แต่ต้องมารับตำแหน่งแทนพ่อ คุมกองทัพเลย ซึ่งมันแบบหนักมากสำหรับเด็กอายุเท่านั้น ไหนจะต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามรบ ไหนจะต้องรับมือกับพวกขุนนางในวังที่จ้องจะเล่นงานตระกูลเซียวอีก คือพลาดไม่ได้เลยจริง ๆ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ทำได้นะ ทำได้ดีมากๆด้วย ไม่ใช่แค่ชนะศึก แต่คือชนะขาดเลย ตัดหัวแม่ทัพหนานหมานกลับเมืองหลวงมาได้ เรื่องนี้เลยทำให้ได้ฉายา แม่ทัพหนุ่มนักฆ่าอุปราชนายก คือมันบอกชัดเลยว่า ทั้งเก่งทั้งหล่อเกินวัยไปมาก
สงครามครั้งนั้นมันคงเปลี่ยนเขาไปเยอะจริง ๆ นะครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ ความหยิ่งความเป็นคุณชายเมืองหลวงแบบเดิมๆมันหายไป กลายเป็นคนที่เก่งมากๆ แต่ก็เย็นชาแล้วก็ดูยากจะหยั่งถึงจริง
พอเดินมาถึงหน้าห้องพักตัวเอง เหอเย่นก็เหมือนหยุดคิดอีกแวบหนึ่งก่อนจะเข้าไป
ๆ ค่ะ ความคิดสุดท้ายก่อนเข้าห้องก็คือ เออจริง ๆ แล้วช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย คนที่โตขึ้น คนที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่เซียวเจียวคนเดียวนี่นา ตัวเธอเองก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนไปไม่น้อยเลย ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
เหมือนการตระหนักรู้ในตอนท้ายนะครับ ว่าต่างคนต่างก็เจอเรื่องหนักๆมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การเจอกันครั้งนั้น มันเลยเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่าทั้งสงคราม ทั้งเวลามันหล่อหลอมคนเราได้จริง ๆ ทั้งคู่ต่างก็เติบโตในแบบของตัวเอง ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว